เผยสีหน้าท่าทางกัน กันตถาวร หลังอัยการสั่งฟ้อง อาการหลังถูกสั่งฟ้อง สืบเนื่องจากประเด็นคดีดิไอคอน กัน กันตถาวร หรือบอสกันต้องอยู่เรือนจำต่อ หลังอัยการสั่งฟ้อง 5 ข้อหา ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวง นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันประกอบธุรกิจขายตรงโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย และร่วมกันประกอบธุรกิจขายตรงโดยไม่ได้รับอนุญาต ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทนายวิทูรเก่งงาน ทนายความของบอสพอลเผย หลังจากที่อัยการมีคำสั่งออกมา ตนยังไม่ได้เจอนายกัน แต่คาดว่าน่าจะปกติดี แต่คงไม่ถึงขั้นยิ้มแย้ม ส่วนเรื่องภรรยาของนายกัน กันตถาวร เรื่องนี้ตอบไม่ได้